พุดดิ้งเค้กครีมสด ezy sweet สูตรญี่ปุ่น อีกหนึ่งเมนูน่าลองจากมุมเบเกอรี่ ในร้าน 7-eleven ราคา 39 บาท เป็นขนมที่รวมความอร่อยไว้ถึง 3 ชั้น ในถ้วยเดียว ด้านบนคือชิฟฟ่อนเค้กเนื้อนุ่มกลิ่นหอมวานิลา ตรงกลางจะเป็นครีมสดหอมหวานเนียนเลย และไฮไลท์ชั้นล่าง พุดดิ้งเนื้อเด้งๆ นุ่มๆ หวานกำลังดี มาแกะชิมกันดีกว่าครับ มีเทปติด2ชั้น ค่อยๆแกะออก ออกมาแล้ว เค้กฟูเด้งขึ้นมาเลย มาชิมกัน เทคนิคในการกินให้ได้รสชาติที่สุดก็คือ ตักให้ได้ทั้ง3 layer ในคำเดียวเลย แล้วชิมมันพร้อมๆกัน เราจะได้รสชาติในคำเดียว เค้กนุ่ม ครีมเนียน พุดดิ้งเด้ง อร่อยจนรู้สึกฟูๆกันเลย และของคู่ที่ขาดไม่ได้ในการกินขนมหวานก็คือ นมสดนั่นเอง เทออกมาเลยละกัน อร่อยฟินจนหมดถ้วยเลย
อร่อยมากครับ
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งนะครับ